หน่อไม้นอนนี่พี่น้อง คุณน่ะ สวัสดีจ้า มาดามสุ่ยสาวเมืองสกลนคร Channel ค่ะ มื้อนี้มาบุกป่าหน่อไม้นายร้อยตำรวจสุจินต์ค่ะ พี่น้องค่ะ <laughs> มาบุกมาบุกขอหน่อไม้นายร้อยตำรวจเพิ่นได้ค่ะพี่น้อง หน่อไม้เพิ่นหลายหลายเดี๋ยว มาเอาหน่อไม้เพิ่นบาดนี้ พี่น้อง หน่อนี่พี่น้องจ้าพูดน่ะ พี่น้องจ้านี่ พี่น้องจ้าเนี่ย พี่น้องน้อยใหญ่ๆจ้ะ หน่อไม้หน่อไม้ หน่อนี่หน่อนี่ หน่อนี่คืองามด้วยนี่ โอ้พี่น้องเบิ่งหน่อไม้จ้ะนี่นี่ หน่อนี่พี่น้องหน่อนี่ พี่น้อง งามบ่จ้ะ แหนงมัน เดี๋ยวไป นอนนี่พี่น้อง ฮะ ได้อยู่จ้า พี่น้อง เห็นหน่อไม้นอนนี่บ่ค่ะพุ่นน่ะ นี่ค่ะ หน่อไม้นอนนี่พี่น้อง พุ่นน่ะ
ประมาณ
ฮะ
เดือนสองเดือนเห็นผลดอก
จ้า
ทึกทั้งไก่ทั้งผักกันละบัดนี้
อืม
ทายเขาเบิ่งบัดนี้
ค่ะ
เดือนเดียวก็เห็นผลแล้ว
พุ่นน่ะ
ไงล่ะ
หน่อไม้พี่น้องจ้า หน่องามงามจ้ะพุ่นน่ะ สะออนหน่อไม้ค่ะ พี่น้อง พี่น้อง หน่อไม้ หน่อไม้อัน
เอาไปให้
หน่อไม้เพิ่นเอาไปแจกคนค่ะ
ป้าที่เขาเอาเศษอาหารให้นะ
อ๋อจ้ะ
เศษอาหารให้เขาท่วม
อืม ไป นี่ค่ะพี่น้องคะพอแล้วบัดนี้ เต็มกระตาแล้วจ้ะ งามบ่ค่ะหน่อไม้คน เต็มคุเลยค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะหน่อไม้ เต็มกระคุเลยค่ะพี่น้องคะ มีแต่หน่องามๆค่ะ นะคะพี่น้องเห็นบ่ หน่อเนี่ย หน่อใหญ่ๆยาวๆเนี่ย หน่อไม้เพิ่นค่ะ